อุปกรณ์ที่นิยมนำมาทำเป็นท่อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี2วัสดุให้เลือกนะเป็นทั้งตัวเหล็ก แล้วก็เป็นทั้งตัวสแตนเลส ครับ วันนี้เราพามาดูตัวอุปกรณ์ท่อดูดน้ำกันนะครับซึ่งขนาดที่เราใช้นี่ไม่ใหญ่มากเหมาะกับแปลงที่ไม่ได้ใหญ่มากแปลงนี้ประมาณ30ไร่นะครับเราก็ต้องการดูดน้ำจากแปลงนี้ออกไปสู่ภายนอกเพื่อเป็นการระบายน้ำช่วงที่ฝนตกลงมาเยอะ เลยเราก็เลยจำเป็นที่ต้องมีอุปกรณ์ที่จะใช้ในการดูดน้ำที่เหมาะสมนะครับ อย่างเครื่องขนาดนี้ก็ไม่แรงไม่ใหญ่มากเป็นขนาดเล็กๆ10กว่าแรงเอง มีท่อดูดน้ำขนาด ประมาณ9นิ้ว แล้วก็มีรองรับน้ำเพื่อจะส่งน้ำไปยังคลองส่งน้ำกลางที่เราขุดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการเชื่อมน้ำออกสู่ภายนอกได้ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ก็เหมาะกับขนาดพื้นที่ที่เราใช้อยู่แปลงนี้ประมาณสัก30ไร่ เราใช้ท่อที่มีขนาดประมาณ9นิ้วแล้วก็ เซตอุปกรณ์ตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้ดูดน้ำช่วงจำเป็นคือช่วงเวลาที่ฝนตกเยอะ ในฤดูฝนเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากพอฝนตกลงมามากเราก็จำเป็นต้องระบายน้ำในสวนออกไปสู่ภายนอกไม่ให้ระดับน้ำในสวนมากเกินความจำเป็น อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เราใช้เฉพาะแปลง ในระบบชลประทานเราซึ่งมีแปลงใหญ่แล้วก็ยังมีแปลงย่อยเราก็ใช้อุปกรณ์ ระบบท่อดูดน้ำที่เหมาะสมเนี่ยติดตั้งในแปลงย่อยของเราเพื่อดูดน้ำไปยังสู่คลองชลประทานที่เรา ทำไว้เรียบร้อยแล้วครับอุปกรณ์ที่นิยมนำมา ทำเป็นท่อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี2วัสดุให้เลือกนะเป็นทั้งตัวเหล็ก แล้วก็เป็นทั้งตัวสแตนเลส ถ้าตัวเหล็กก็จะมีราคาย่อมเยานิดนึงถ้าเป็นตัวสแตนเลสก็จะข้อดีคือมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งท่อเนี่ย เราควรเมื่อไม่ได้ใช้งานเสร็จแล้วเราควร ยกแขวนลอยไว้เพื่อที่จะไม่ให้ตัวท่อเนี่ยแช่ในน้ำแล้วเกิดอาการผุได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีการที่แนะนำให้ทำนะครับ ก็เป็นความรู้ที่ แชร์เผื่อคนที่ไม่รู้ก็ทำกันนะครับ ขอบคุณมากครับ